สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำละครสั้นเรื่องเพื่อนสนิทไม่มีวันทิ้งกัน ไปชมกันเลยค่ะ พี่สาวของเธอชื่อว่าพี่แองจี้ น้องสาวของเธอชื่อว่าแพตตี้ น้องสาวของเธอจะหมกมุ่นอยู่แต่ในบ้าน เพราะแม่เธอออกคำสั่งว่าให้อยู่แต่ในบ้าน เพราะแดดมันร้อน ถ้าแดดไม่ร้อนแล้ว ก็ไปเล่นข้างนอกได้ ตัวฉันเองก็ใช้ครีมที่มันช่วยรักษาให้ขาว ฉันก็ไม่ต้องกลัวแดด เธอก็มีเพื่อนสนิทชื่อว่าบัดดี้ บางวันถ้าเธอตื่นสายเธอก็จะวิ่งไปหาบัดดี้ตลอด พวกเธอเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ บางวันก็ออกเดินไปเล่น บางวันก็วิ่งเล่นกันบ้าง บางวันก็วิ่งเล่นกันบ้าง แต่วิ่งเล่น เธอก็วิ่งเล่นไปบ้านคุณพ่อ พ่อคะ คุณแม่ล่ะคะ นี่คือพ่อของเธอชื่อว่าพ่อวินตัน ว่าไงจ๊ะลูก หนูอยากกินขนมค่ะ แต่เล่นกับเพื่อนให้เสร็จก่อน แต่หนูจะเล่นกับเพื่อนให้เสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวพ่อค่อยไปซื้อกับหนูแล้วก็เพื่อนๆ ได้จ้ะได้ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันไม่เคยทิ้งกัน ตั้งแต่อนุบาลมาจนถึงป.3 พวกเธอก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกัน แม้เพื่อนของเธอย้ายโรงเรียนอื่นแล้ว แต่เธอก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เสมอ เธอไม่เคยทิ้งกัน พ่อคะหนูอยากกินขนมแล้ว แล้วน้องล่ะลูก น้องล่ะจ๊ะ น้องบอกว่าให้หนูซื้อมาให้ค่ะพ่อ งั้นไปกันเลยลูก ไปเดี๋ยวไปนั่งรถกันนะ เดี๋ยวขี่รถที่บ้านลูกมานะ เพราะว่ารถพ่อมันนั่งไม่พอ นั่งได้แค่สองคน ไปจ้ะลูกไปไป ลงมาซื้อกันเร็วลูก ลูก ขอบคุณค่ะพ่อ ไปไปไปกลับกัน ขนมไปกิน ไปฝากเพื่อนด้วยนะลูกนะ ลูก ค่ะพ่อ เรียกเพื่อนลูก ขานะ เดี๋ยวกินกับแพตตี้โอเคไหมลูก เดี๋ยวกินกับแองจี้โอเคไหมจ๊ะ ได้ค่ะ ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน ไปกินที่บ้านพ่อหรือว่าจะกินที่บ้านลูก หรือว่าจะกินที่บ้านของลูก หนูเอาไปกินกับน้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาโต๊ะมาตั้งข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวกินกับน้องได้ได้โอเคไปเลย บัตตี้ลงมาเร็ว ป้าเดี๋ยวไปกินขนมกับไปกินที่บ้านฉัน เดี๋ยวฉันตั้งโต๊ะไว้ให้ แล้วก็กินขนม แพตตี้ค่ะพี่มีอะไรคะ ออกมาข้างนอกหน่อย ได้ค่ะ มีอะไรอ่ะพี่ มีอะไรคะพี่ ไปมากินขนมเร็ว เอาโต๊ะมาก่อน ค่ะแป๊บนึงค่ะ จะตั้งโต๊ะเสร็จแล้วค่ะ ให้มันเตี้ยอีกไหม เตี้ยอีกได้ค่ะ เตี้ยพอที่หนูจะกินได้แล้วค่ะพี่ แต่หนูไม่กินขนมของพี่นะคะ หนูจะกินเค้กสตรอเบอรี่ นี่ไงเค้กสตรอเบอรี่อร่อยมาก ไป เราไปนั่งกินกัน ตั้งถุงขนมไว้นี่ เธออิ่มแล้วเหรอ ใช่ ฉันกินแล้ว แล้วฉันก็อิ่มแล้วด้วย ฉันก็อิ่มแล้วนะงั้นเราไปเล่นกันเถอะ น้องเดี๋ยวพี่ไปเล่นก่อนนะ ได้ค่ะ จะมาเล่นด้วยไหม ไม่เล่นแล้วค่ะ เธอฉันกลับก่อนนะ ทำไมล่ะ ก็พอดีว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปทำความสะอาดที่บ้านอีก โอเคได้ บ๊ายบาย เดี๋ยวฉันไปส่ง ไป เดี๋ยวฉันมาเล่นนะ รออีก2 นาที รอ6 นาทีหรือ5-6 นาทีนี่แหละ เดี๋ยวฉันมาเล่น โอเคได้ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย บ้านของพวกเธอก็อยู่ไม่ค่อยไกลกัน น้องอยากเล่นกับพี่ไหมล่ะ อยากค่ะ ไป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 เล่นกัน แต่หนูอยากไปเล่นที่พ่อนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่กับผู้ใหญ่ เดี๋ยวจะเป็นอะไรเอา ค่ะ ไปอยู่กับพ่อนะ ทำไมอีกล่ะลูก พ่อดูน้องกับหนูได้ไหมคะ ได้ได้ อะไรอะไรเนี่ย ไปนั่งปลีนะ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  ดูให้น้องดูดนมหน่อย ฝนลูก ค่ะพ่อ ทุกคนคะขอเปลี่ยนชื่อตัวละครผู้หญิงนี้นะ ก็ชื่อฝนนะคะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะ นี่ค่ะคนนี้ชื่อฝนนะ ฝนลูกค่ะพ่อ ไปไปไปอยู่ที่บ้านแม่กัน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้าแม่ยังไม่กลับมาเดี๋ยวพ่อจะมานอนกับลูกนะ แต่นอนอีกห้องนึง ค่ะพ่อ เสร็จแล้ว ไปเล่น บ๊ายบาย